สวัสดีครับนักเรียน ชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงศิลปะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ก็จะประกอบด้วยสาระทัศนศิลป์ สาระดนตรี แล้วก็สาระ นาฏศิลป์ใช่ไหมครับ มาทบทวนกันหน่อยเนาะ สาระศิลปะนั้นก็จะทำให้นักเรียนนั้นได้แสดงออกในเรื่องของการวาดภาพ การเขียนภาพ การระบายสี แต่ในสาระนี้ยังมีสาระที่จะมาเกี่ยวข้องอีกก็คือเรื่องการปั้น และการพิมพ์ภาพ ซึ่งเราก็จะเรียนตามลำดับไป เอาละครับนักเรียน เราจะ เข้าสู่ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1หน่วยการเรียนรู้ที่1นะหน่วยการเรียนรู้ที่1จะเป็นชื่อเรื่อง นะ ชื่อเรื่อง สังเกต นะ สังเกต สู่การสร้างสรรค์ สู่การสร้างสรรค์ สังเกตสู่การสร้างสรรค์ นักเรียนจะเห็นชื่อเรื่อง ขึ้นมาแล้ว นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าสังเกต แล้วก็ สร้างสรรค์ สองคำนี้มันจะมีคำอธิบายของมัน การสังเกต นะมนุษย์เราก็จะมีประสาทสัมผัสทั้ง5ใช่ไหม เราอาจจะสังเกตได้จาก การมองเห็น สังเกตได้จากการได้ยิน สังเกตจากการได้สัมผัส สังเกตจากการได้ลิ้มรส นะ ดังนั้นเราจะ พอนึกถึงประสาทสัมผัสทั้ง5คือตา หู จมูก ลิ้น แล้วก็ผิวหนัง นะมนุษย์เรามี ซึ่งเรา สามารถนำมาใช้ในการสังเกตความรู้สึกรอบๆตัวเราได้ทุกเวลา อย่างเช่นนักเรียนนั่งอยู่ขณะนี้นักเรียนอาจจะรู้สึกหนาวเพราะอยู่ในห้องแอร์อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ เราสัมผัสได้ไง สัมผัสโดยการ ได้ยินได้ อะไร ได้ รับรู้ทางผิวหนังว่าอากาศเย็นเพราะว่ามี แอร์อยู่ในห้อง อันนี้คือการสังเกต บางคนอาจจะอยู่ในที่ร้อนๆก็รู้สึกว่า ตัวเองนั้นร้อนเพราะผิวหนังรับรู้ เรามีประสาทสัมผัส ซึ่งทำให้เรานั้นได้ปรับเปลี่ยน ในร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทำให้นักเรียนนั้นอาศัยอยู่ บนโลกใบนี้ ได้อย่างสงบสุข ฉะนั้นในเรื่องของสาระศิลปะ นะ ซึ่งนักเรียนผ่านป.2 มาแล้วจะขึ้นป.3 เนื้อหาสาระก็จะยากขึ้น ในเรื่องราวของศิลปะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า มันจะมีเรื่องของการวาดภาพ นะมีเรื่องการวาดภาพ การระบายสี การปั้น การพิมพ์ภาพ ซึ่งเป็นเนื้อหาหลักๆที่จะเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ แต่เราจะมาเรียนเรื่องจะมาพูดถึงเรื่องการวาดภาพเป็นลำดับแรก นะเป็นลำดับแรก ฉะนั้นนักเรียนจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ขณะนี้นักเรียนอาจจะมีเศษกระดาษอยู่ในมือ นะซึ่งเป็นเศษกระดาษที่อาจจะไม่ใช้แล้ว หรือเป็นสมุดเก่าๆก็ได้ นะเพื่อลองฝึกฝนทักษะดูเท่านั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา เข้าสู่การเรียนภาคปกติก็จะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง เรามีสมุดประจำตัวอยู่แล้วนะครับอย่าไปทำในสมุดประจำตัวนะครับสมุดศิลปะที่เราให้ไปนะฮะ ให้นักเรียนทำในเศษกระดาษไปก่อนและเดี๋ยวเรียนปกติแล้วจะทบทวนแล้วก็เริ่มทำในสมุดให้เป็น ระบบระเบียบในการเรียนวิชาศิลปะ ศิลปะนั้นเราจะเห็นว่า เป็นวิชาที่อยู่ในวิถีชีวิตของมนุษย์หรือของคนทุกคนทุกเวลา ตั้งแต่ตื่นจนหลับอีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันอยู่ในเรื่องราวของศิลปะเข้าไปเกี่ยวข้อง รวมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆก็มี ที่เรานำไปใช้ แต่เราอาจจะไม่นึกถึงนะครับ ทีนี้ในกลุ่มสาระศิลปะนั้นในสิ่งแวดล้อมของเรา มันจะทำให้เรานั้น ได้เห็นภาพ ได้จดจำ สิ่งที่ทำให้เราที่เราได้เห็นนั้น มันจะมีอยู่คำคำหนึ่ง คือคำว่าทัศนธาตุ ทัศนธาตุ ทัศนะคืออะไรนะครับทัศนะ คำว่าทัศนะ คือการมองเห็น การมองเห็น ธาตุคืออะไรครับ ธาตุคือสิ่งแวดล้อมรอบตัว สิ่งแวดล้อม ทัศนะคือลักษณะของการได้ใช้สายตาในการมองเห็น นะชม ได้ดู นะแล้วก็สังเกตจดจำ นะครับ ส่วนธาตุนั้นจะมีมากมายอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา ซึ่งเราก็สามารถจดจำ ได้ในลักษณะของสิ่งที่เราเห็นเช่น นักเรียนเห็น นกเคยเห็นนกไหมครับ นักเรียนก็เห็น อยู่เป็นประจำอาจจะจำได้นกมันต้องมีปากมีตามีหูมีขนมีปีกมีหางมีขาใช่ไหม ทีนี้เราก็จดจำได้แล้วก็สามารถนำมาวาดเป็นภาพได้ จะให้นักเรียนนั้นได้ ดูภาพประกอบ ดูภาพประกอบ ภาพประกอบนี้ก็เอามาจากในหนังสือนั่นแหละ นะในหนังสือที่นักเรียนเรียนเนี่ยเป็นการเริ่มต้น ในการที่จะเรียนรู้ศิลปะในระดับชั้นป .3 ในปีนี้ นะทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าถ้านักเรียนเปิดหนังสือ นะครับเปิดหนังสือ ในหน้าที่10นะจะเป็นทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมและในงานทัศนศิลป์จะเห็นภาพประกอบอยู่4ภาพด้วยกัน อันนี้เป็นภาพวาด ที่แสดงถึงรูปร่างรูปทรง เส้นสีพื้นผิวเป็นพื้นฐาน นักเรียนจะเห็นว่า ภาพที่หนึ่งจะเป็นภาพเกี่ยวกับทิวทัศน์ ซึ่งเราจะพอจะสังเกตเห็นได้ว่ามีพื้นดิน มีต้นหญ้ามีต้นไม้ใหญ่มีน้ำ นะมีท้องฟ้ามีภูเขาเห็นไหมครับ ส่วนภาพที่สองถัดไปอยู่ทางขวามือก็จะมีภาพ อะไรครับ เห็นไหมภาพดอกบัว ใบบัว ต้นหญ้าแล้วก็จะมีท้องฟ้า นะครับเราสังเกตได้ นะฮะ ภาพที่หนึ่งภาพที่สองเห็นแล้วนะครับ ต่อไปมาดูภาพที่สามเป็นภาพที่ เป็นไก่รูปไก่นะครับเราจะเห็นว่ามีไก่อยู่สองตัว ซึ่งกำลังจะ หาอาหารกิน นะ เสร็จแล้ว ภาพที่สี่ก็จะเป็นภาพใต้ท้องทะเล ภาพใต้ท้องทะเลก็จะมีส่วนประกอบที่เขาวาดมาก็จะมี รูปหอย มีหอย นะมีปลาดาว มีปะการังมีไม้น้ำ นะหรือว่าสาหร่าย มีปู แล้วก็จะมีส่วนที่โผล่พ้นขึ้นมาก็จะเป็นพื้นน้ำที่ใกล้ขอบฟ้าเห็นไหม นักเรียนจะเห็นมีอยู่4ภาพด้วยกัน ทั้ง4ภาพ นะเกิดจากการนำเอาทัศนธาตุนั่นเอง ทัศนธาตุเมื่อกี้นี้คืออะไรครับ คือการมองเห็น เห็นอะไรเห็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว เอามาเขียนเป็นภาพนั่นเอง นะ ซึ่งเราจะเห็นว่า ภาพที่เราเห็น ก็ต้องอาศัยเส้น นะเป็นหลักใหญ่ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องมีส่วนประกอบในการเขียนภาพก็จะมี ดินสอมีปากกาหรือว่า มีสมุด นะสมุดศิลปะซึ่งตอนนี้เรายังไม่ใช้นะครับสมุดศิลปะเรายังไม่ใช้ แล้วเราเปิดเรียนปกติแล้วเรานำมาแล้วเราจะ ทำการ ให้เขียนเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวเดียวกันทั้งสายชั้นเลยทีเดียว นะครับว่าเราจะเริ่มยังไงเขียนยังไงดูแลรักษา สมุดอย่างไรนะในปีนี้มาสเตอร์ก็มาช่วยเขาสอน ในสายชั้นป .2 และป .3 ก็จะทำให้เหมือนกับที่เคยสอนมาในระดับมัธยม แต่ว่าฝีไม้ลายมืออาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าระบบระเบียบก็จะมาเหมือนกันนะครับ ศิลปะจะทำให้เกิดความสวยงามได้ต้องมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะเจริญหูเจริญตาแก่ผู้พบเห็นโดยทั่วไป นะแต่สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับกิจกรรมในวันนี้ เราจะให้นักเรียนลองทดลองเขียน เป็นลายเส้น จาก4ภาพตัวอย่างนี้นักเรียนเลือกมา1ภาพมีเศษกระดาษไหมครับ มีดินสอไหมเราจะเขียนเป็นลายเส้นนะไม่ต้องเขียนเป็นไม่ต้องระบายสี เลือกภาพใดภาพหนึ่งแล้วลองเขียนดูครับ ลองเขียนดู นะครับ เราจะเห็นว่าเราจะพบเส้นมากมายเลย นะ ในภาพที่หนึ่งเห็นไหมภูเขาเป็นไงครับมีเส้นโค้งหรือว่าเส้นหยัก ต้นไม้ก็จะมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นรูปต้นไม้เป็นต้นของมัน ส่วนพุ่มใบนั้นก็จะเป็นเส้นโค้งมาต่อเนื่อง รั้วเห็นไหมครับ รั้วที่อยู่ชายน้ำ ก็จะเป็นเส้นตรงแนวเฉียง นะมีเส้นโค้งบ้างเล็กน้อยมีต้นหญ้ามีพื้นดินอะไรพวกนี้ อันนี้เกิดจากการนำเอาทัศนธาตุมารวมกันซึ่งเรา อาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่าได้ยินแล้วแต่ไม่ได้ จดจำ ว่ามันคืออะไรกันแน่ นะ ทัศนธาตุคือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวที่มนุษย์เอามาเป็นแบบอย่างในการเขียนภาพนั่นเอง สรุปแล้ว วันนี้เราจะเขียนเป็นลักษณะรูปร่าง รูปร่างเป็นลายเส้นไม่ต้องระบายสีนะครับในเศษกระดาษของเรา ลองเขียนดูครับ เลือกภาพใดภาพหนึ่งก็ได้หรือจินตนาการเองได้ไหมจินตนาการเองว่าเราจะเขียนเป็นรูปอะไร เขียนได้เลยครับจะเป็นรูปเลขาคณิตก็ได้ นะ รูปเลขาคณิตก็ได้ นะจะเป็นรูปทิวทัศน์ก็ได้ จะเป็นรูปสัตว์รูปอะไรตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ นะไม่จำกัด แต่ให้เขียนเป็นลายเส้นเท่านั้น นะครับให้เขียนเป็นลายเส้น นักเรียนลองทดสอบดูครับเขียนได้เลย นะไม่มีผิดนะครับไม่มีผิดไม่สวยไม่สวยไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน เพราะทุกคนมีทักษะความสามารถไม่เท่ากันบางคนเขียนสวยทำสวย วาดสวยอยู่แล้วก็จะสามารถเพิ่มพูนทักษะให้ทวีคูณยิ่งขึ้นต่อไป ไว้เจอกันในคาบต่อไปนะครับ สวัสดีครับ